คอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจะจานใช้ดี เป็นไงผมแล้วโหดไหมล่ะครับ
ขอเอาใหม่แล้วเอาใหม่เอาใหม่
ขอ
เอาอีกหนึ่งรามไหมครับ
ได้ได้ครับได้
212 224 236 248 25 12 6 12 27 14 28 16 29 18 เย้ baby เป็นไงอะครับ ผมแรปโหดไหมครับ
เย่เป็นบีด้วยนะ
มีอีกป่ะครับ เออ
ผมแรปเพื่อการกุศลครับพี่ขอตังค์หน่อยครับ
ขอสัก1 นาทีครับให้100,000เลย
ขอ$500โอเคครับพี่โอเคครับเดี๋ยวผมแรปจริงๆจังๆให้ฟังนะพี่แต่มันจะคล้องจองแล้วมันเป็นบาร์ที่เฮี้ยมากเลยนะพี่
อ่ะ นะครับขอแบบนาที2 นาทีผมให้100,000เลย
MBAKA ป่ะเนี่ย
<laughs> นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอ พี่คนที่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง AMBAK ป่ะ
อะไรนะ
นามของเองอะ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ผมไม่เห็นตัวมันว่ะอ๋อ
ไม่เห็นเหมือนกันนะ
เอโยเอโย what's up man
ไหนไหน
ทำไมพี่ไม่เห็นตัวมันอะ
หาตัง
เออผมก็ไม่เห็น
จำไว้นะผมชื่อ OG LOC
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโยตอนนี้ผมมายืนต่อหน้าพี่นิวเอเวลาพี่เขาต่อสู้พี่เขาแม่งโคตรจะชิลโย
ไม่ใช่สดอ่ะ
อะไรคิดไม่ออก
พี่เขาซัด ศัตรูให้มันกระเด็นปิวโย
เน้นของจองไม่เน้นของไอ้นี่
พี่เขาฆ่าศัตรูให้ศัตรูมันตายโยแล้วก็วอดวายย่อ เอพี่เขานั้นหล่อแล้วก็ ใหญ่โย
อะไร
เอ โอเคพวกแรปเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยมันสั้นจังอะ
อ๋อสั้นไป
ไม่คุ้มค่าตัวเลยอะ
ผมนึกลาไม่ออกครับผม
หายอีกแล้ว
นึกลาไม่ออกครับพอดี OC ผมเพิ่งดูหนังโป๊มาเลยยังติดอารมณ์อยู่
เกี่ยวเหี้ยเลยวะ
โอ้สภาพ
ผมนึกรามไม่ออกครับพี่
ตัวมันหายอีกแล้ว เออผมขอแค่นาทีเดียวอะ100,000เลย
โอเคครับงั้นผมรับมั่วเลยนะ
ได้เอาแบบใจส่งมา
โอเคครับโอเค yeah it's a OG man yeah ผมเป็นรองประธานแก๊งหมวกแดง
เฮ้ย
ผมชอบกินกระเพาะปลาน้ำแดง
คือเหี้ย
yeah แล้วผมก็ชอบขับรถแซงตำรวจโย
ไม่รู้ ก็เพราะปลาน้ำแดงเฉยเลย
ตำรวจไม่ชอบที่จะตรวจผมรักแร้ผมมันเหม็น
หมดแล้ววะ
ผมเอามีดตีตำรวจจนตำรวจกระเด็นแย่ ผมเอาดาบปาดคอตำรวจตำรวจเลือดกระเซ็นโย
เฮ้ย
รู้แค่นี้แหละครับ นาทีหรือ
โอ้เอเอเอเคเองอะไรนะ
OG LOC ครับ
เฮ้ย
เห็นเอ
เราต้องอะไรวีดนาวป่ะพี่นิว
เองพูดดิว่าแบบ กูเนี่ย OG LOC จำชื่อกูไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย man my name is OG remember me
เฮ้ย
จำพวกกูไว้ไอ้ยจำชื่อกูไว้นะกู OG LOC ขอบคุณครับ
เฮ้ยกา